พลังแห่งการให้ คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาที่ยั่งยืน สกร.จังหวัดขอนแก่น มุ่งมั่นขับเคลื่อนสังคมแห่งการเรียนรู้ ควบคู่ไปกับการปลูกฝังจิตสาธารณะ เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2569 สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ได้จัดกิจกรรมจิตอาสาครั้งสำคัญ โดยเป็นการรวมพลังของคณะครู บุคลากร และนักศึกษาสกร.ระดับอำเภอ จากทั้ง 26 อำเภอทั่วจังหวัดขอนแก่น ด้วยหัวใจที่มุ่งมั่น ทุกภาคส่วนได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ลงพื้นที่พัฒนาศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น ทั้งการทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์บริเวณศูนย์วิทยาศาสตร์ และการทาสีบูรณะที่นั่งพักผ่อน ให้กลับมาสวยงาม สดใส และน่าใช้งานอีกครั้ง กิจกรรมในครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นการปรับโฉมภูมิทัศน์ ให้เอื้อต่อบรรยากาศการเรียนรู้สำหรับประชาชนเท่านั้น แต่ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังความสามัคคี และความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของชาวสกร.ขอนแก่น ที่พร้อมจะเสียสละแรงกายและแรงใจ เพื่อประโยชน์ของส่วนรวม สกร.จังหวัดขอนแก่น เราพร้อมก้าวเดินไปข้างหน้า สร้างสรรค์สังคมอุดมปัญญา และพัฒนาคุณภาพชีวิตคนขอนแก่น ตลอดไป งานประชาสัมพันธ์ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาขอนแก่น